สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาให้ดูแอร์กันก่อนที่จะเอาแอร์ไปซ่อมที่ร้านนะ ตอนนี้ผมเปิดแอร์นะครับ แอร์ไม่ตัดนะ ไปร้านมา 2-3 รอบแล้วช่างก็เปลี่ยนตัวเซ็นเซอร์ตัดแอร์ให้นะครับ พอสักพักแอร์ก็เป็นอีกนะ แต่ผมว่าอาการนี้ไม่รู้จะเกี่ยวกับแอร์ตันหรือว่านะครับ ผมลองมาหลายวิธีแล้ว รอบนี้กะว่าเดี๋ยวผมจะไปให้ล้างแอร์นะครับ แล้วล้างแบบใช้สายแหย่ไปนะ ไม่ได้รื้อชุดคอนโซลนะ จะดีหรือไม่ดียังไง จะหายไม่หายเดี๋ยวจะบอกอีกทีนะครับ ถ่ายวิดีโอไปเดี๋ยวกันนะ ครับผมจากที่ไปทำแอร์มานะครับ คือไปล้างแอร์นะครับ แอร์นี่สุดยอดเลยนะ มีรูปให้ดูนะครับ ตอนนี้แล้วก็น้ำยาแอร์พร่องนะครับ ตอนนี้ผมให้มาเช็คดูนะครับ แอร์ตัดปกตินะครับ นี่นะ แอร์ตัดแล้วนะ นึกว่าจะไม่เกี่ยวนะครับ มันเกี่ยวด้วยนะครับ แอร์มันตันนะทำให้แอร์ไม่ตัดนะครับแต่ตอนนี้ผมเปิดอยู่ที่5 โมงเช้านะครับ แอร์เบอร์ 2 นะครับ รู้สึกว่าแอร์ดีขึ้นมาเลยนะ ก็เลยจะบอกว่าสำหรับคลิปนี้ ถือว่าล้างแอร์นะครับ เป็นที่แอร์รถยนต์ตันนะครับทำให้คอมแอร์ไม่ตัดนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อันนี้หนูนานะครับ หลังจากที่ไม่เจอนาน